เอามาเบิ่งบรรยากาศข้างทางนะคะข้ามแม่น้ำลำคลองมาค่ะ ตั้งกล้องไว้เพราะว่าพ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจักหน่อยจะถึงกำแพงเมืองจีนนะคะแม่น้อยก็เลยก็ตั้งกล้องไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกำแพงเมืองจีนนะคะ เป็นการนำหินจากประเทศจีนนะคะ มาสร้างใช้เวลาสร้างหลายปีนะคะข้างหน้าเห็นแล้วนะคะ ข้างหน้า เดสตัน อยู่ข้างหน้านะคะ เป็นกำแพงเมืองจีน เป็น พี่น้องจากประเทศจีนนะคะ มาสร้างเอาแรงงานจากประเทศจีนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขนหินมาจากประเทศจีนนะคะ มาสร้างเห็นไหมคะ เขาเอิ้น Dragon Gate เนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ เนี่ยตั้งกล้องไว้แล้วนะคะ ข้างในแม่น้อยเคยเข้าไปเทื่อนึงเข้าไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ยังบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวเอาไว้ให้มีโอกาส จะมาถ่ายข้างในให้เบิ่งนะคะ มีการแสดงกังฟู มีการขายอาหารข้างในนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นโรงแรมพร้อมนะคะ ข้างในนี้นะคะ เป็น อาณาจักรของประเทศจีนก็ว่าได้นะคะ เป็นกำแพงเมืองจีน เป็นการสร้างอนุสรณ์สถานของประเทศจีนนะคะ เป็นการนำหินทุก จากประเทศจีนมาเลยนะคะ พนักงานเฮ็ดงานข้างในก็เป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลยนะคะ นะคะนี่อีกหนึ่ง บรรยากาศข้างทางนะคะเพื่อรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ